ใหม่ปุ๊บอ่ะไปต่อแล้วทีนี้พอเสร็จปุ๊บถ้าเราจะแชร์หน้าจอค่ะ คือเราจะมี YouTube ให้เด็กดูด้วย แต่ก็อยากให้มีรูปเราอยู่ อ่า ไม่ให้เด็กเหงา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้สำคัญนะคะ
อันนี้สำคัญสำคัญ
อ่า ถ้าเราจะแชร์หน้าจอค่ะ เป็นแบบว่าแชร์ YouTube หรือเป็นรูปหน้าใบงานใบความรู้เราเงี้ยค่ะ ที่เราทำไว้ใน PowerPoint หรืออะไรก็ได้ เรามากดคำว่า share screen ค่ะ มันจะตัวเขียวๆเลยชัดๆตรงกลางอะค่ะ
กินตัวเขียว
ค่ะ share screen รูปที่เป็นชี้ขึ้นนะคะ กดกดคำว่า share screen ปุ๊บมันจะขึ้นหน้านี้ พอขึ้นหน้านี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูขอเปิด YouTube ไปก่อน ใช่ค่ะ แต่ว่าทุกครั้งถ้าเราจะเปิดวิดีโอเราจะต้องมาเลือก share sound ด้วยค่ะ ไม่งั้นเสียงมันจะไม่เข้า เสียงจากเสียงจาก YouTube มันจะไม่เข้าเหมือนเราได้ยิน แต่เด็กจะไม่ได้ยินนะคะ ต้องติ๊กนี่ให้เป็นสีฟ้า ข้างล่างนะคะ มันจะมีสองอันเราเลือก share sound อย่างเดียวค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็มาเลือกนี่ มาเลือก
สุดท้ายไหน
ใช่ค่ะ เอาใหม่ก็ได้ค่ะ อ่า
อันนี้ต้อง
ไม่เอาอะไรเอาอะไรจอย
จอยอันนี้ต้องลงก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือหนูเออหนูลืมบอกทุกครั้ง
ไม่ต้องโหลดโหลด YouTube ไปก่อน
ใช่ค่ะ ทุกครั้งที่เราจะแชร์เราต้องมีแบบหน้าอย่างนี้ขึ้นไว้ก่อนสมมติว่าหน้าต่อไปเราจะแชร์เป็นเรื่อง อ่า ร่างกาย สมมุติเราจะให้เด็กดูเว็บนี้มันแบบอยากให้เด็กเห็นรูปเอ่อได้ดูอันนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็กดทิ้งไว้ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน แล้วพอเสร็จปุ๊บเรามาเข้าซูมของเรา share screen แล้วเราก็ไปเลือกหน้าที่เราจะแชร์ค่ะ อย่างอันนี้เป็นเราจะแชร์จาก Google Chrome ใช่ไหมคะ แล้วก็มากดนี่แชร์จาก Google Chrome
ตอนนี้เด็กก็เห็นเราอยู่ใช่ไหมว่าเราหาหาเรื่องแชร์อยู่
ใช่ค่ะ เด็กก็จะเห็นรูป ใช่ค่ะ เนี่ย เด็กก็จะเห็นเนี่ย เราคลิกตรงนี้ เด็กก็จะเห็น คลิกตรงนี้ คลิกตรงนี้ อ่า แล้วถ้าสมมุติเราจะเปลี่ยน สมมุตินะคะ เดี๋ยวหนูหา สมมุติเมื่อกี้มันเป็น อ่า เป็น เป็นวิดีโอจากไออันนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนไปเป็น PowerPoint เราต้องมาคลิก ทุกครั้งนะคะ มาคลิกแชร์ใหม่ stop share ก่อน แล้วก็คลิกใหม่ ค่ะ แล้วก็เราต้องมาเลือก PowerPoint ใหม่ คือจะแชร์อะไรเราต้องมาเลือกใหม่
ก็เหมือนกับช่วงนั้นเราก็คุยไปด้วยได้
ใช่ค่ะ
เช่นสมมติว่าที่เปิดรูปอ่าอวัยวะอยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเราไปดูใบงาน
ใช่ค่ะ
PowerPoint กันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่าใช่ค่ะ แต่เราจะต้องมากดแชร์ใหม่ทุกครั้ง ไม่งั้นมันจะขึ้นกับเราแต่เด็กจะไม่เห็น เพราะว่าเด็กก็จะยังเห็นเป็นหน้าของ Google Chrome ร่างกายของมนุษย์อยู่อย่างนั้นนะคะ อันนี้เราก็มาเลือกนี่
กดตรงไหนจอยกลับไปที่กดตรงไหนที่จะมาปั๊บแชร์แล้วมา PowerPoint อ่ะ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอ่าสมมติตอนแรกอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออ
แล้วเสร็จปุ๊บ
สีเขียวดูแชร์
new share ค่ะ
แชร์
อ่า เพราะว่ามันยังแชร์อันเก่าอยู่ใช่ไหมคะตอนแรก
ต้องต้อง stop ก่อนใช่ไหม
ไม่ต้อง stop ก็ได้ค่ะคุณสุต่อไปเลยก็ได้ค่ะ
new share บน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 สุด
ค่ะบนสุดเราต้องชี้ขึ้นไปค่ะ เดี๋ยวมันจะหายไปเนี่ยจะหายไป แต่เราชี้ขึ้นไปเดี๋ยวมันก็จะบุ๋มบุ๋มลงมา แล้วเสร็จปุ๊บมา new share new share นะคะ แล้วเราจะเปลี่ยนจาก Google Chrome ไปเป็น PowerPoint เราก็มาคลิก PowerPoint แต่อย่าลืมทุกครั้งเราต้องเปิดเสียงเสียงไว้ด้วยค่ะ
ที่ PowerPoint
เผื่อว่าบางที PowerPoint เรามีเสียงเนี้ยค่ะไม่น้อย แบบมีให้เด็กฟังอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะได้มีเสียง เสร็จปุ๊บก็กดแชร์ใหม่ มันก็จะขึ้นมา อันนี้มันก็จะเซฟเป็นหน้าเออเปิดมาเป็นหน้า PowerPoint ให้ แล้วพอ อ่า พอเราเสร็จทุกอย่างแล้ว คือจะกลับไปหน้าที่มีแค่เรานะคะ แบบจะคุยกับเด็กอาจจะสั่งงาน เราก็กดตรงนี้สีแดงๆข้างล่าง stop share มันก็จะมาแค่หน้าเราอย่างเดียวตอนนี้ ก็คือจะไม่มีการแชร์หน้าจอที่เราเปิดทิ้งไว้แล้ว
คือตอนนี้อาจจะช่วงที่ปิดเอ่อโรงเรียนก็ได้เพราะว่า
ใช่ค่ะช่วงที่จะแบบให้บอกงาน
ให้นักเรียนต่อไปก็ให้นักเรียนศึกษาจากงานที่ครูน้อยครูจอยเป็นเอ่อเฟซเอาไว้ให้นะ
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วเราพบกันใหม่นะ
ค่ะ ก็เหมือนแบบพูดคุยปกติให้มีแค่หน้าเรา
อะไร
แต่พอเสร็จปุ๊บ อันนี้เสร็จทุกอย่างแล้ว ให้กดเอ่อ